ราสมุส ฮอยลุนด์ ศูนย์หน้า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้ทำสถิติกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่ยิงประตูติดต่อกัน หก นัด ราสมุส ฮอยลุนด์ กลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการฟุตบอลหลังจากการแสดงที่ยอดเยี่ยมในเกมพรีเมียร์ลีกกับลูตันทาวน์ การทำประตูของเขาไม่เพียงแต่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คว้าชัยชนะเท่านั้น แต่ยังทำให้เขาทำลายสถิติของโจวิลล็อกด้วยการเป็นนักเตะอายุน้อยที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีก หก นัดติดต่อกัน ความมั่นใจและความสามารถในการทำประตูของฮอยลุนด์ได้รับการยกย่องจากผู้เชี่ยวชาญหลายคน รวมถึงเจมี่ เรดแนปป์ที่ชื่นชมการตัดสินใจและสัญชาตญาณของเขาในเกมนั้น การยอมรับจากเจมี่ เรดแนปป์ถือเป็นการให้ความเคารพสูงสุดจากหนึ่งในนักฟุตบอลและนักวิเคราะห์ที่มีชื่อเสียง การพัฒนาของฮอยลุนด์ในฤดูกาลนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงสุดในพรีเมียร์ลีก และการทำประตูได้ต่อเนื่องแบบนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาและทีม เมื่อฮอยลุนด์ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างต่อเนื่อง และมีส่วนช่วยทีมในทุกๆเกม เขาจะยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในอนาคต